สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ scooter รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda นั่นก็คือ Honda PCX สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงให้ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ในยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว Honda PCX สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยโฉบเฉี่ยวและมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกภูมิใจเมื่อได้ขับขี่บนท้องถนนนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงในส่วนของไฟหน้าและไฟท้ายให้เป็นแบบเลดที่สว่างและประหยัดพลังงานมากขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda PCX สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งให้กำลังและแรงบิดที่เหมาะสมสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ระบบหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ช่วยให้การเผาไหม้มีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์แบบใหม่ที่เงียบและรวดเร็ว ทำให้การสตาร์ทเครื่องเป็นเรื่องง่ายและสะดวกสบาย ระบบกันสะเทือนของ Honda PCX สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงเพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ โดยด้านหน้าใช้โช้คอัพแบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ที่มีการปรับแต่งให้เหมาะสมกับสภาพถนนในเมือง ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นคงระบบเบรกของ Honda PCX สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเบรก ลดโอกาสในการลื่นไถลหรือเสียการควบคุมขณะเบรกกระทันหัน นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมการยึดเกาะถนน Traction Control ที่ช่วยให้การขับขี่บนพื้นผิวที่ลื่นเป็นไปอย่างมั่นใจและปลอดภัยมากขึ้นในด้านความสะดวกสบาย Honda PCX สองพันยี่สิบห้า มีพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่กว้างขวาง สามารถเก็บหมวกกันน็อกหรือสิ่งของอื่นๆได้อย่างสบายนอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของด้านหน้าพร้อมพอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ทำให้การเดินทางของคุณสะดวกสบายและไม่ขาดการเชื่อมต่อ ระบบกุญแจของ Honda PCX สองพันยี่สิบห้า เป็นแบบ Smart Key ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการสตาร์ทเครื่องยนต์และล็อกรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจแบบเดิมๆ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันการโจรกรรมที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับรถของคุณ สำหรับสีสัน Honda PCX สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลากหลายสีสันที่ทันสมัยและตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกสีเทาเมทัลลิกหรือสีดำด้านทำให้คุณสามารถเลือกสีที่ตรงกับสไตล์และความชื่นชอบของคุณได้อย่างลงตัวในเรื่องของราคาจำหน่าย Honda PCX สองพันยี่สิบห้า มีราคาที่แตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศและภูมิภาค ในสหรัฐอเมริการาคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ สี่พัน สองร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ โดยมีค่าจัดส่งเพิ่มเติม หกร้อย ดอลลาร์ ส่วนในประเทศญี่ปุ่นราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ และมีกำหนดการวางจำหน่ายในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า สำหรับในประเทศไทยราคาจำหน่ายอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงกับราคาจำหน่ายในประเทศอื่นๆที่กล่าวมาอย่างไรก็ตามควรตรวจสอบราคาจำหน่ายที่แน่นอนจากตัวแทนจำหน่าย Honda ในประเทศไทยเพื่อความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน นอกจากนี้ Honda PCX สองพันยี่สิบห้า ยังมีการปรับปรุงในด้านเทคโนโลยีและฟีเจอร์ต่างๆที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นระบบสตาร์ทและหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัติที่ช่วยประหยัดน้ำมัน ระบบไฟส่องสว่างแบบเลดรอบคันที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในเวลากลางคืนและหน้าปัดแสดงผลแบบดิจิตอลที่อ่านค่าได้ง่ายและชัดเจน สำหรับผู้ที่กำลังมองหา scooter ที่มีความทันสมัย ประหยัดน้ำมันและมีฟีเจอร์ที่ครบครัน Honda PCX สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและคุ้มค่ากับการลงทุน ไม่ว่าจะใช้ในการขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกล Honda PCX สองพันยี่สิบห้า สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้อย่างลงตัวสุดท้ายนี้หากคุณสนใจและต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Honda PCX สองพันยี่สิบห้า สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Honda ใกล้บ้านคุณ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของ Honda เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชมและหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของคุณ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปของเรา สวัสดีครับ